ครับวันนี้ เราจะมาดูครับว่าที่เราใส่ไว้เมื่อวานนี้มีหมายที่หนึ่งครับว่าวันนี้จะได้เยอะไหม ดูครับพี่น้อง เมืองได้ครับพี่น้องเมืองโอ้โห
โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
ได้หลายแท้พี่น้องเอ้ยพุ่น พอได้อยู่พอได้อยู่ปนหนึ่งสองปนสามปนพุ่นละ
ไปเดี๋ยวไปดูไอ้
วันนี้
หมายที่สอง
อันที่สองกันครับ ไปพี่น้อง
เฮ้ยเป็นยังไงดูที่ซีหมายที่สอง
นี่หมายที่สองเขานี่
ดูที่ยกขึ้นมาเบิ้งกันนะ
พอสีได้ คือหมายที่หนึ่งวะฮึบ
ฮึบเอ้ยไหนล่ะ
โอ้บ่ปานไหนครับบ่ปานไหนพี่น้อง นับตัวได้อยู่นี่
แต่ว่าเราใส่ไว้
3-4 อันอยู่
3-4 อันก็จะพอรวมกันก็พอได้อยู่เดี๋ยวมีท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะให้ดู
ใช่ นี่หมายที่สองครับ
ใช่
แล้วติดตามชมหมายที่สามต่อไปครับ เก็บไปถุงนะพี่น้อง
เอาหมายที่สามเป็นไงล่ะวะที่นี่
นี่อยู่นี่ครับ
นี่ มา
ที่สามเบิ่งนะ มาเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้อง อันนี้ไม้นี่ใหญ่กว่าหมูนี่
นี่
หลังใหญ่กว่าหมู
หลังใหญ่ของเขาเลย ดูสิว่าเป็นยังไง
ว้าวเปิดพี่น้องเอ้ย
นี่แหละที่เขา
หลังเดียวคุ้มเลย
โอ้โห ใกล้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 
นี่ไง
เอาดูข้างในดิ
โอ้เบิ่งกันนะ
มึงกันนะ
เปิดเบิ่งกันนะ ชึบ พี่น้อง เบิ่งกันนะ
นู่นเข้าไปอยู่ข้างในนู่น
โอ้หลายครับเด้อคุณ
เป็นกิโลเป็นกิโล เป็นกิโล
นี่โตเป่งๆเลย เนาะ วันนี้เทใส่ถุงซะก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเรา
หมายต่อไปพี่น้องเอ้ย
ไปดูหมายสุดท้าย
หมายสุดท้าย
เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวจะ เทแล้วรวบรวมให้ดูว่า
ได้เยอะขนาดไหนเนาะ
โอเค
โอเคครับ นี่ครับหมายที่สี่มาหอดแล้วครับพี่น้อง
แจ่มเลย แจ่มแล้วเนาะแจ่มแล้วเนาะนี่เชือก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 หมายสุดท้าย
นี่หมายสุดท้าย
ว่าจะเป็นยังไงนะครับลุ้นกันนะครับ
หลายนี้ได้เลยนะ
โอ้นี่เขาเรียกโอ้ยุอันเนี้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
หลายกว่าตะกี้เนี่ยเฮ้ย หลายกว่าเมื่อกี้เนี่ย
จักสิว่าคำไหนล่ะพี่น้องเอ้ย
หลายกว่านะเบิ่งกันนะเบิ่งกัน
โอ้โหเดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่บุล่ะพูดนะ
อยากให้พี่น้องได้เห็นจังๆกันเลย
โอ้หนักอยู่เด้อยกขึ้นมา
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเอาหอบขึ้นมาเบิ่งกันนะ หอบขึ้นมาพี่น้องเบิ่งกันนะ นี่นี่นี่โอ้ย
โอ้คักเลยพี่น้อง
คักเลยบัดนี้
นี่ตัวยังไง
จับตัวใหญ่ๆมาเบิ่งจักอันกันนะจักตัวกันนะ
ตัวยังไงบ่ โอ้ มันแบบน้อยหมดแล้วเนาะโอ้โอ้โอ้นั่น
โอ้นั่นนั่นนั่นไปแล้วบ่
เกือบ นี่พี่น้อง
นี่โอ้ย
เขาเอิ้นปลาอย่าง
ใครบ่ฮะเขาเอิ้นปลาอย่างบ่ใครบ่เออ เอ้ย
น่าจะไข่หรือเปล่า
ยกขึ้นมากันหน่อย
เอาพี่น้องมานี่
ยกขึ้นมากัน
สีได้รวบรวมกัน
บอสเป็นกิโล เดี๋ยวไอ
เป็นกิโลเลย รวบรวมกันให้เบิ้งพี่น้องเอ้ยมานี่ เราจะไปเทรวมกันเรา เทพี่น้องเบิ้งครับผม เดี๋ยวขอไปเทก่อนครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปเท
ครับพี่น้องนี่ที่เขาได้มาครับสี่หลังรวมกัน ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง
โอ้โหเต็มนะอ่ะ
เบิ้งผมสิเทให้เบิ้งเด้อ
เดี๋ยวจะเทให้เนอะเทให้เพื่อนๆดู
เทให้เบิ้ง
ป๊อด เป็นโลอะยังไงก็เป็นโลขนาด
3โลได้อยู่พี่น้องเอ้ย
แค่ กี่หลังนะ
3-4หลัง
สี่หลัง
เนี่ย
นี่
โอ้จะโตยังไงพี่น้องคุณเนาะ
มีแต่ตัวไข่ๆเลยนะเนี่ยนี่
เนาะ
มีแต่ตัวไข่ๆครับผม
เดี๋ยวนี่ปลารดบ่พี่น้องนี่เบิ่งก่อนนะ
นี่เหมือนกันนะปลารดก็มีเด้อครับ
นี่แม่นปลารดบูนี่เบิ่งก่อน
นี่ จะเขาเรียกอะไรวะบุนี่
ปลารดหรือปลาหลาดนี่แหละ พี่น้อง มีนักกินแรงเลยพี่น้องมกแรงมก
มันจักโล
3 โล ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่หลัก ใน
เยอะมาก
ใช่3 โลกว่าๆนี่แหละได้อยู่3 โลกว่า
แต่ว่าหลังเดี๋ยว จะไปใส่แล้ว ถ่ายคลิปให้ดูอีกครับ
จะอัปเดตให้ดูอีกว่าใช่วิธีการใส่การอะไรว่าผู้ผมใส่อะไรกันบ้าง
จะให้เดี๋ยวให้ดูอีก ใส่ยังไงบ้าง
ใช่โดยไม่ ต้อง
เสียตังค์สักบาท นะ
แจ่มครับผม
เอาพี่น้อง
จบไปอ่ะเดี๋ยว
แค่นี้แหละพี่น้อง
ครับผม เอา
วันหลัง
จบคลิป